โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐในปี 65 ครับ ผู้ที่มีสิทธิ์แน่นอนครับสามารถใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดซึ่งในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับจะได้รับสิทธิ์อะไรบ้าง ตามนี้เลยครับ ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมครับสิทธิตรงนี้นะครับไม่สามารถถอนเป็นเงินสด แล้วก็ไม่สามารถสะสมใช้ในเดือนถัดไปได้นะครับ 1 พฤษภาคมครับ 1 วงเงินซื้อสินค้า 300 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ ตรงนี้สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ที่ยืนยันตัวตน 27 มีนาคมถึง 26 เมษายน 67 และเริ่มใช้สิทธิ์ได้ 1 พฤษภาคมจะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะครับ 2 วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อคนต่อ 3 เดือน ตั้งแต่เมษายนถึงมิถุนายน 67 ครับ 3 วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ 750 บาทต่อคนต่อเดือน ประกอบไปด้วย บขส รถไฟ ขสมก รถไฟฟ้า และรถโดยสารเอกชนที่เข้าร่วมโครงการนะครับลำดับที่ 2 เป็นวันที่ 20 พฤษภาคมครับ จะเป็นเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือนสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ที่เป็นคนพิการ ซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเบี้ยความพิการ 800 บาทต่อเดือนครับ ที่ยืนยันตัวตนตั้งแต่ 27 มีนาคมถึง 26 เมษายน 67 ครับ และจะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะครับ โดยเงินนั้นจะโอนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักของผู้ที่มีสิทธิ์ หรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้ที่มีสิทธิ์ หรือผู้ได้รับมอบอำนาจที่ใช้รับเงินเบี้ยความพิการ 800 บาทครับ